สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผมพอกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวมืด Channel นะครับผมนะครับวันนี้เราก็จะไปเก็บเขียดน้อยอีกคือเก่านะครับเนาะนะครับ เก็บเขียดน้อยพี่น้อง บ่าวมืดจะพาพี่น้องไปเก็บเขียดน้อยนะครับเนาะใส่ขวดโคกพี่น้องเฮาสิใส่ขวดโคกนะครับเนาะ นะครับเขียดกะน่าจะออกอยู่นะครับเนาะเฮาสิไปเบิ่งว่าออกบ่ออก ไปนำบ่าวมืดพี่น้องนะสิพาไปเบิ่งครับผม
ขั้นตอนการจับเขียดน้อยพี่น้อง นะครับเขียดน้อยนะว่าเขียดไส้นะครับเนาะ นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง เห็นป่ะ นี่ครับจับเลยครับ จับใส่โคกนะครับเนาะปั๊บพี่น้องโอ้ย นี่นะครับเขียดน้อย จับใส่ขวดโคกนะครับเนาะ พี่น้องหาสักก่อน เขียดน้อยหรือว่าเขียดไส้นะครับเนาะเพื่อนว่าเขียดไส้บ่เนาะพี่น้อง นะครับ จับเขียดน้อยจนวิ่นพี่น้อง นะครับนั่งจนวิ่นเลยครับ นี่ครับ เห็นแล้ว นะครับจับเลยพี่น้องปั๊บโอ้ ไปอัดลาด เอา ไป มันบอกปานไหนเนาะครับเนาะมันนี่ นี่ครับ เห็นแบบนี้ก็จับได้เลยครับ นะครับนี่ จับง่ายนะครับเนาะ นะครับเขียดน้อย ผู้ใดจับเร็วก็ได้หลายพี่น้องนะครับผู้ใดจับซ่าก็ได้ซ่าจะหน่อย นะครับนี่ เขียดน้อยนะครับผม นี่ครับพี่น้องได้หลายแล้ว จับเขียดน้อยนะพี่น้อง ปั๊บพี่น้อง น้อยก็น้อยอีหลีนะครับเนาะ นี่ พี่น้องนี่ ปั๊บพี่น้องเนอะ เขียดน้อย นี่ก็จับพี่น้องปั๊บ นี่ พี่น้องจับเลยปั๊บปั๊บหนึ่ง สอง สองโตพี่น้อง ปั๊บนี่ ได้ ได้ตัวน้องพี่น้อง ปั๊บนี่ ได้แล้วครับ นี่ครับ ปั๊บนี่ ตัวเขาไม่เอาจากขวดใช่ไหม ปั๊บนี่ นี่ครับเห็นแล้วครับจับง่ายพี่น้องนะครับ ปั๊บพี่น้อง จับง่ายนะครับเนาะ นี่ได้หลายแล้วครับผม นะครับเขียดน้อยหรือเขียดไส้นะครับเนาะพี่น้อง นะครับหาอยู่หากินแบบบ้านๆตามสไตล์บ่าวมืดคือเก่านะครับผม นะครับช่อง ได้หลายแล้วครับผมนะครับ พอได้ออมตอนเช้าเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับผม นะครับเขียดน้อยหรือว่าเขียดไส้ครับผม จับเขียดน้อยครับพี่น้องครับนี่ ออกหลายอยู่ครับพี่น้อง นะครับจับเขียดไส้พี่น้องนะครับนี่ นะครับ หาอยู่หากินครับแบบสไตล์บ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับนี่พี่น้องได้เขียดน้อยแล้ว ครับ จับพี่น้อง นี่พี่น้อง ครับ จับเขียดทรายพี่น้อง นะครับ บ่าวมืดใส่ขวดโค้กครับผม นะครับ ออกอยู่ครับ อากาศอันบ่หนาวปานใดพี่น้องครับ อากาศร้อนๆ เนาะครับเนาะ นะครับ เขียดก็ออกอยู่ครับ บ่ได้ซ้ำ มีเลยลูก โอ้ จับเขียดพี่น้องนะครับ ได้ขวดโค้กหนึ่งพี่น้องนะครับ เมื่อยก็เมื่อยเจ็บเอวพี่น้องนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนครับผมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้บ่าวมืดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ